นะครับผมสำหรับลาวพัฒนาของเฮานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮาสิมาจับตัวเด่น นะครับจับตัวเด่นก็คือใช้เลขทั้งหมด6สูตรนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะเขียนตั้งแต่นะ6สูตรนะครับใช้ทั้งหมด6สูตรนะครับในการจับตัวเด่นนะครับ ก็จะมี1 2 3 4 5 6เลยนะครับเนาะเดี๋ยวเราสิไป ที่ เลขเด่นทั้งหมด6สูตรนะครับไปที่1และ2ก่อนนะครับ อันดับแรกไปที่1และ2 1และ2นะครับ1และ2ก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เนาะนะครับ ในงวดที่ผ่านมานี้นะครับเนาะชนกัน3ตัว3 4 5 3 4 5นะครับก็มา3กับ5นะครับมา3กับ5 3ไป3มาบนนะครับ5มาล่างนะครับ ในงวดที่ผ่านมา1และ2เนาะสำหรับในวันนี้สูตรที่1ได้3 4 5 6นะครับตัวเดิมนะครับ3 4 5 6นะครับ สำหรับสูตรที่2ได้7 8 9ไม่ชนนะครับถ้าเลขตัวนี้ถ้ามันไม่ชนก็จับคู่กันนะจับคู่กัน3 7 3 8 3 9 4 7 4 8 4 9 5 7 5 8 5 9 6 7 6 8 6 9นะครับ เป็นแบบนี้นะครับกลับตัวด้วยนะครับ ก็เลขมันเรียงไปเลยนะครับ3 4 5 6 7 8 9นะครับ สูตรที่1และ2นะครับ1และ2นะครับ3 3 4 5 6นะครับ แล้วก็7 8 9ถ้าไม่ชนก็จับคู่มีเท่านี้นะครับในสูตรนี้ ถ้าชนก็จับไปวิ่งนะครับ ไปที่3และ4นะครับ3และ4ในงวดที่ผ่านมานี้นะครับ ไม่ชนก็จับคู่กันมาที่5 9ล่าง บนนี่มา3ตัวเดียวนะครับไม่มี6นะ3นะครับตัวนี้ สำหรับในงวดนี้นะครับสูตรที่3ได้9 8 7 6สูตรที่2ได้8 9 0 1ก็ชนกัน8กับ9เนาะ นะครับ สูตรที่3และ4นะครับ3และ4 9 8 7 6สูตรที่4นะครับ8 9 0 1นะครับ จับคู่กันนะครับชุดนี้จะเป็นคู่บนนะครับคู่บน ก็จะมี 0 9 9 0 0 8 8 0 0 7 7 0 0 6 6 0 1 9 9 1 1 8 8 1นะครับ8 9 9 8 8 8 8 8 7 7 8 8จับคู่กันนะครับจับคู่กัน จับคู่กันตัวนี้นะครับ จับคู่กัน ต่อไปนะครับสูตรที่7เอามาแทนสูตรที่5เนาะ ไปสูตรที่7 4ตัวแทนสูตรที่5นะครับ สูตรที่7ในงวดที่ผ่านมาได้8901นะครับมาที่เลข9ล่าง มา9ล่าง สำหรับในงวดนี้ได้ตัวเดิมนะครับ8901 5บวก9เป็น4 4บวก6เป็น0 0บวก8คงที่ได้8ได้8 8 9 0 1สูตรที่7นะครับ8901ต่อไปนะครับพระเอก ของเรานะครับ พระเอกของเราในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับได้ไปที่5680นะครับ มาที่เลข5ล่างนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะประมวลผลมาแล้วได้9024สูตรพระเอกนะครับ9024 9024นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะนับตัวเลขนะครับนับตัวเลขตั้งแต่0ไปเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ ไปที่เลข0นะครับ0มี1 2 3ถ้ามา3สูตรนี้ก็เด่นเลยเด่นเลยมา3สูตร เด่นนะครับ ต่อไป1นะครับ1มี1มี2ถ้ามี2ก็ไม่เด่นนะครับ2นะครับ2มีตัวเดียว2มีตัวเดียวนะครับ3นะครับ3มี1 3ก็มีตัวเดียวนะ4นะครับ1 2มี2นี่ก็ไม่เด่นนะครับ ต่อไป5นะครับ5มี1มี1ก็ไม่เด่นนะครับ ต่อไป6 6มี1มี2 2ก็ยังไม่เด่นนะครับ ต่อไป7นะครับ7มี1มี2ก็ยังไม่เด่นนะครับ2ต่อไป8 8มี1มี2มี3มี4ถ้า4นี่เด่นนะครับ9 1 2 3 4 5นะครับ ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นนะครับมี0กับ9นะครับ0กับ9นะครับ089นะครับ ตัวเด่น3ตัวนะครับ 0 8 9นะครับ แล้วก็ในตำแหน่งตัวนี้ ในตำแหน่งตัวนี้เนาะตำแหน่งตัวนี้ ตรงนี้นะครับ ตัวที่ชนก็คือ8ชนตัวนี้9ก็ชนตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวเด่นนะครับนะแล้วก็มี0ด้วย มี0ด้วยนะ0มาชนสูตรพระเอกด้วย8แล้วก็9นะครับแต่ตัวนี้นะครับ ตัวชนตัวนี้จะเป็น4นะครับ4ตัวนี้ชน4นะครับ ชน4ตัวนี้ สูตรนี้กับสูตรนี้ชน4ชน4นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเลขก็ ตัวนี้ นะครับก็จะมาคู่กับ ฝั่งนี้นะครับ0 8 9ก็จะเป็น8กับ9นะสองตัวนี้ที่เด่นนะ8กับ9นะครับ8กับ9นะครับก็มาคู่กับ3 4 5 6 8กับ9คู่กับ3 4 5 6นะครับ8กับ9คู่กับ3 4 5 6ตัวนี้ถ้าไม่ชนจับคู่ ถ้า8กับ9คู่กับ3 4 5 6ก็จะมี8กับ9ตัวนี้8กับ9ตัวนี้ นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมี3 4 5แล้วก็6ให้เป็นแบบนี้นะครับ เอาเราจะมาจับตัวเด่นโดย0 8 9ครับ0 8 9เนาะ ตัวเด่นนะครับ0 8 9 0 8 9 3ตัวนะครับ เราจะแต้มสีชมพูเลยนะครับ เพราะว่าเด่นแล้วนะครับนะ0 8 9นะ0 8 9แถบ6นี่ไม่มีเลย แถบ7ก็ไม่มีเลย นะครับ ก็มี8แล้วก็9 0เท่านี้เนาะ นะครับแล้วก็มี0นี้ตัวกลับ0แล้วก็9แล้วก็8เพื่อนๆว่า แยกข้างให้ยังตัวตรงกับตัวกลับว่าท่าน ถ้าแยกข้างมันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเราแยกนะครับตรงกลางมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงกลางจะอยู่ตรงนี้ถ้าเราแยกนะครับ ถ้าเราแยกสองฝั่งนะครับ เป็นแบบนี้ ตรงนี้ตัวตรง ตัวนี้ตัวกลับ ตัวนี้ตัวตรงตัวนี้ตัวกลับ ตัวกลับมันจะไม่มี4คู่นี้4คู่นี้นะครับตัวกลับ เพราะว่าถ้ามีมันจะซ้ำกัน ตัวนี้มันมี6776แล้วก็6677ก็4คู่ตรงนี้ไม่มีนะครับเพราะตรงนี้ มันมีอยู่แล้วนะครับ มันก็ตรงนี้ไม่มีตัวกลับ ถ้าเป็นชุดนี้36คู่นะครับ อันนี้36นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น4 36อันนี้32นะครับ36กับ32นะครับ อันนี้36คู่อันนี้32คู่เลขของเรานะครับเข้าบนล่างมา2-3งวดแล้ว2งวดแล้วเข้าบนล่างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะในเลขตัวเด่นงวดนี้ก็จะมี3ตัว ตัวที่มี8 0 8 9นะ0 8 9ก็จะมีอยู่ทั้งหมดกี่คู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 30คู่นะครับสองฝั่ง ตัวที่เราแต้มสีชมพูนี่30คู่ นะครับผม30คู่นะครับ เดี๋ยวนะครับเนาะ เฮาสิแยกนะครับเราจะแยก30คู่นี้ออกมานะครับ แยก30คู่นี้ออกมานะครับ แยกออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้30คู่นะครับ ตัวนี้30คู่นะครับ ตัวนี้15คู่ตัวนี้ก็15คู่อันนี้ตัวตรงนี้ตัวกลับ30นะครับผม ตัวนี้เนาะ นะครับ ในต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยมาจับตัวเด่นนะครับจับตัวเด่นคู่เด่นโดยแต้มรวมสูตรที่2แต้มรวมสูตรที่2เนาะนะครับผมเอา นะครับ30คู่นะครับยิงบนอย่างเดียว ยิงบนอย่างเดียวนะ30คู่นะครับ ไปกับทั้งสองฝั่งนะครับเนาะ นะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้แอดเจียวเพียงสำนี้เนาะ กระลานเพื่อนไปเลยนะครับเพื่อนๆว่าได้อยากร่วมทำบุญนะครับเนาะตอนนี้นะครับทางหมู่บ้านของแอดก็นะครับเพิ่นมีโครงการนะครับหล่อพระประธานองค์ใหญ่นะครับ หล่อพระประธานองค์ใหญ่นะครับหน้าตักกว้าง5 เมตร 50นะครับ หน้าตักกว้าง5 เมตร 50นะครับ สูง9 เมตรนะครับ ตอนนี้กำลังดำเนินการเทฐานนะครับเทฐานอยู่นะครับกำลังก่อสร้างนะครับก่อสร้างเทฐานนะครับเฉพาะองค์พระนะครับราคา 400,000นะครับ ราคา 400,000นะครับนี่ก็เป็นรายชื่อเพื่อนๆที่ได้ร่วม ทำบุญมานะครับ รายชื่อของเพื่อนๆที่ได้ร่วมทำบุญมานะครับ ทางช่อง นาบุญ Channel นะครับแล้วก็ช่องนาบุญคนเดิมของเรานี่แหละนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ ร่วมสร้างเนาะนะครับ นี่นะครับ แต่อันนี้หน้าแรกนะ หน้าแรกนะครับ นี่เป็นรายชื่อของเพื่อนนะครับที่ได้ร่วมทำบุญนะครับ ตรงนี้เนาะนะครับ แล้วก็มาถึงนี่เนาะ นะครับ ตอนนี้นะครับ ยอดรวมอยู่ที่ 12,878 นะครับผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็แวะนาบุญนะครับเนาะนะครับ ก็ โอนผ่านบัญชีนี้นะครับ เป็นบัญชีพระนะครับ ธนาคารทหารไทยธนชาติหรือ TTB นะครับ 6297194455 ชื่อบัญชีพระขาวทวีทรัพย์นะครับ สร้างพระประธานองค์ใหญ่นะครับ อันนี้เป็นเบอร์ของแอดนาบุญนะครับ โทรได้ทั้ง 2 เบอร์ เบอร์ที่ 2 ทางล่างนี้เบอร์เข้าไลน์นะครับ เข้าไลน์ของนาบุญ Channel นะครับ ครับตรงนี้นะครับนะครับ เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมแอดกระเสียเพียงสำนีเนาะลานเพื่อนไปเลยสำหรับในตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาจับคู่เด่นเพื่อนในคลิปต่อไปนะครับ โดยแต้มรวมสุดที่ 2 จะได้กี่คู่นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ลานเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ